ร่วมถกร่วมซักโดย ใหม่ Isuzu Mu X
กลับมาที่ยิ่งถกกนกซักนะฮะช่อง เก้า MCOT HD นะครับก็ถามอาจารย์นะนี่เป็นปัญหาที่ผมว่า เอ่อเกิดขึ้นกับหลายบ้านนะฮะอาจารย์ครับก็ผู้ใช้ Facebook ชื่อว่า Print Ranger เขาถามมาใน Facebook ยิ่งถกกนกซักนะครับ เอ่อเรียนอาจารย์ยิ่งศักดิ์และคุณกนกอยากให้อาจารย์ช่วยถกปัญหาเรื่องลูกเรียนไม่เก่ง และถูกทางคุณพ่อต่อว่าที่เรียนไม่ได้เรื่อง หาความสามารถพิเศษไม่มีไม่ตั้งใจเรียนและชอบนำไปเปรียบเทียบกับลูกของคนอื่น เวลาผลสอบออกมาลูกสอบได้คะแนนน้อยจะต้องโดนต่อว่าและถูกเปรียบเทียบทุกครั้งทำให้ลูกเสียใจ อยากให้อาจารย์ยิ่งศักดิ์เนี่ยช่วยแนะนำวิธีการที่จะสอนลูก เมื่อลูกเรียนไม่เก่ง พูดอย่างไรให้เขามีกำลังใจในการเรียนแล้วก็ตั้งใจเรียน
เออเดียนว่าคุณกับสามีคุณคงมีวิธีการเลี้ยงลูกแบบไม่สามัคคีกันนะคะ
อืม
นะคะ สามีคุณตั้งความหวังว่าลูกจะต้องเรียนอย่างนั้นเรียนอย่างนี้ แต่คุณเลี้ยงลูกแบบไหนล่ะคะเดียนมีความรู้สึกว่าการพูดคุยกันระหว่างพ่อกับแม่ และในการอบรมลูกตั้งแต่ลูกเริ่มเข้าโรงเรียนเป็นสิ่งสำคัญค่ะ
เอาเอาพ่อแม่เนี่ยให้ให้มันตรงกันก่อน
ไม่ ถูกต้องค่ะพ่อพูดอย่างแม่พูดอย่างมันก็ต้องจบกันนะคะพอพ่อดุหน่อยตึงหน่อยแม่ให้ท้ายแม่โออันนี้ค่ะลูกจะเป็นแบบนี้ค่ะ
อ่า เอาแล้วแล้วพ่อคาดหวังลูกเนี่ยมันไม่ได้เหรออาจารย์การ
คาดหวังได้ค่ะทุกคนก็อยากให้ลูกตัวเองได้ดิบได้ดีนะคะแต่เดียนอยากถามคุณนะคะว่าตอนที่คุณกำลังอยากมีลูกคุณเพียงแค่อยากมีลูกใช่ไหมคะพอคุณมีลูกสมหวังแล้วคุณก็อยากให้ลูกหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูพอลูกเข้าเรียนก็อยากให้ลูกเรียนเก่งลูกเรียนจบก็อยากให้ลูกทำงานได้เงินทองเยอะๆ
อ่า อ่า มีหน้ามีตาอ่าอ่า
เอออยากไปหมดเลยขอโทษนะคะเขาเกิดมาเขาก็มีวิถีชีวิตที่เป็นของเขาคุณทำหน้าที่พ่อกับแม่เลี้ยงดูอย่างดีให้การศึกษาอย่างเต็มที่และตั้งใจอบรมสั่งสอนอย่างถูกวิธีเรียนคิดว่าความสำเร็จขนาดไหนน่าเป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับนะคะ
อื
ทำไมคุณต้องคาดหวังกับลูกมากล่ะคะ
ม อืม
คุณถามลูกไหมคะตอนมันจะคลอดน่ะถามว่าคลอดออกมาแล้วต้องเรียนหนังสือเก่งแล้วต้องทำงานดีด้วยนะอยากจะเกิดมาเป็นลูกฉันไหม
อืม
ถ้าถามมามันอาจจะยอมกั้นใจตายคาช่องคลอดคุณก็ได้
ไม่ออกมา
มันไม่อยากออกมาเลย
ถ้ารู้ว่าพ่อแม่คาดหวังขนาดนั้น
เออใช่ก็เพียงแค่อยากเกิดมาให้พ่อแม่ชื่นใจมีลูกก็ชื่นใจแล้วนี่คะตั้งใจเลี้ยงให้ดีที่สุดเรียนก็ว่าคุณน่าจะทำใจบ้างไหมคะ
อ๋อเออ
ทำไมต้องเอาลูกตัวเองไปเปรียบกับโน้นเปรียบกับคนนี้แล้วตัวเองล่ะเก่งแค่ไหน
เออ เอ้ยอาจารย์ใจเย็นอันนี้เรื่องของเขานะครับอาจารย์ครับ
อ๋อลืมไปโอ้เดียนขอโทษ
ไอ้เรื่องของเราเนี่ยให้มันอยู่ให้มันอยู่หลังจอ
อ๋อโอเคค่ะโอเคค่ะเดียนก็ไม่ได้คาดหวังว่าลูกเดียนจะเรียนเก่งค่ะเดียนก็ถือว่าเดียนเกิดมามีบุญมีวาสนา เลี้ยงลูกเสร็จแล้วลูกตั้งใจเรียนหนังสือเดียนก็นอนตายตาหลับค่ะเดียนอยากจะบอกกับคุณนะคะว่าตั้งหน้าตั้งตาเลี้ยงให้ดีนะคะแล้วก็พยายามสอนเขาด้วยความจริงใจค่ะสุดฝีมือแม่ได้แค่ไหนก็คือแค่นั้นค่ะแต่ต้องถามตัวเองก่อนนะคะคุณได้เลี้ยงอย่างถูกต้องหรือเปล่าและมีวิธีการเลี้ยงกับสามีเนี่ยตรงกันทั้งคู่ไหมเดียนอยากให้คุณซึ่งเป็นภรรยานะคะวันดีคืนดีนั่งอยู่กับสามีสองคนนะนั่งพูดกับเขาพูดสอนลูกพ่อบางคนนะคะไม่เคยให้กำลังใจลูกเลยเจอหน้าเป็นแต่เพียงแค่ว่าว่าดุดุดาดาตลอดเวลาเปรียบเปรยอาจจะเป็นวิธีการสอนอย่างหนึ่งคือ negativism ไงคือสอนในมุมซึ่งไม่ดีตลอดเลยเข้าใจไหมคะแต่นั่นเป็นวิธีสอนของเขา
แล้วก็อยากจะให้
แต่บังเอิญลูกไม่ชอบ
เออหรือหรือ หรือว่าเขาอยากจะให้เออเดี๋ยวเวลาเปรียบเทียบกับเด็กคนอื่นแล้วเด็กลูกของเรามันจะเกิดแรงผลักดันอยากเป็นเด็กคนอื่นบ้างอย่างเงี้ย
เอาอย่างนี้ค่ะเดียนยกตัวอย่างเดียนที่เดียนไม่เข้าใจพ่อตอนนี้พ่อเดียนเสียไปยี่สิบปีแล้วยี่สิบกว่าปี
ก็ยังไม่เข้าใจ
เดียนเข้าใจทีหลัง
อ๋อเออว่าว่า
เข้าใจไหมคะเดียนทำธุรกิจครั้งแรกเดียนไปเอาสมุดเช็คมานะคะกำลังจะหัดเขียนเช็คพอเดียนจะต้องใช้ระบบนี้คุณพ่อบอกว่าเนี่ยหาเรื่องเห็นไหมภาษาจีนเฮาเรียนน่ะฮะ
เออ เออ เอาเรียนอวดเก่ง
อ่ะเดี๋ยวก็ติดคุกนะคอยดูนะเซ็นเช็คก็ต้องเข้าคุกพอเซ็นเช็คไม่มีเงินนะก็ต้องเข้าคุกลายเซ็นไม่เหมือนกันนะเข้าคุก
อ้าว เออ
คำก็คุกสองคำก็คุกเฮ้ยพ่อฉันเป็นอะไรแทนที่จะให้กำลังใจและสอนฉันเออเช็คเขียนยังไงเขียนยังไงทำไมไม่สอนโอ้ยคำก็คุกสองคำก็คุก
อาจารย์ก็เลยไม่ไม่โอ้โหกล้ากล้ากลัวๆเลย
ไม่กล้ากลัวๆฉันใช้ต่อแต่ฉันโกรธพ่อทำไมพ่อไม่เคยสอนฉันตั้งแต่ที่พ่อฉันทำบัญชีเก่งมาก
ไม่สอนเอ อ
ในขณะเดียวกันพอฉันโตขึ้นฉันถึงเข้าใจว่าวิธีการสอนมีสองอย่างสอนแบบกนกมานี่มาป้าจะสอนให้นะหนูเปยี่โอนลี่อย่างนี้นะหรือพูดถึงว่า
อืม อืม เออหมายถึงอะไรครับเออ
เพราะตัวหนังสือกับตัวแรกลายเซ็นกนกต้องตรงกันนะเซ็นผิดอ่ะอันนี้คือการสอน
เหมือนกันนะ อ๋อ
อันนี้สอนแบบอธิบาย
อ่าอ่าอ่า
แต่อีกแบบหนึ่งสอนก็คือสอนให้รู้จักหลับจำเอามุมไม่ดีมาสอนเขียนมาเถอะเขียนไปเขียนไม่ถูกนะเข้าคุก
อืมแบบพ่อของอาจารย์
สอนเหมือนกันค่ะแต่เอาคนละวิธี
อื
คุณต้องรู้จักที่จะเลือกค่ะวิธีไหนเหมาะกับลูกของคุณแสดงว่าคุณแม่สอนได้ถูกวิธีคือตามใจลูกเข้าใจลูกแต่คุณพ่อเอาอีกหนึ่งวิธีทำไมคุณสองคนไม่ปรับวิธีการสอนเป็นวิธีเดียวกันล่ะคะเขาอาจจะเรียนหนังสือไม่เก่งไม่ได้สอบได้ที่หนึ่งแต่เขาเป็นลูกที่ดีที่สุดแล้วก็รักคุณแล้วก็กตัญญูกับคุณมากที่สุดเรียนว่าคุณโชคดีค่ะ
ม แล้ว ขอให้คิดตรงนี้ด้วยนะครับเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีครับ